สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำคลิปนี้เป็นคลิปในการทำนายดวงชะตาเรื่องราวความรักของครึ่งเดือนหลังนะคะ ของชาวธาตุน้ำนะคะ มันจะมีผลในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ มาช้าแต่มานะ พอดีว่า มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการอัปเดตคลิปนิดหน่อย แล้วก็คิวค่อนข้างที่จะยาวนิดนึงนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาจริงๆต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวจะชดเชยธาตุน้ำให้ในส่วนของเดือนหน้าแล้วกันนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในส่วนนี้นะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะ คนที่เกิดในราศีมีนกรกฎแล้วก็พิจิกค่ะ ในการทำนายในครั้งนี้ทุกคนโบบอกเสมอว่าเป็นดวงรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นไม่เอาไปอิน ไม่เอาไปนอย ไม่เอาไปดราม่ากันนะคะ ส่วนตัวโบเองนี้ไม่ใช่หมอไม่ใช่ครูไม่ใช่อาจารย์นะคะ ให้คำแนะนำได้นะคะ แล้วก็ อะไรก็ตามที่มันเป็น energy ดีๆนะคะ อยากให้ดึงดูดไปให้ได้มากที่สุดอะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไปโอเคนะคะ ที่สำคัญเลยไม่ว่าคุณจะเป็นชาวสองเองก็ดี หรือเป็นชาวธาตุน้ำเองก็ดีนะคะ ก็ย้ำเสมอว่าไม่ให้ เอาไปคิดจริงจังนะคะ หรือเอาไปเอ่อ take it serious ไปทำอะไรที่มันคิดเครียดนะ ไปคิดให้มันคิดเครียดไม่เอานะ ไม่เอาไปเป็นปัญหากันนะอ่ะทีนี้ไหนขอดูหน่อยนะคะว่า คนโสดค่ะ นะคะ คนโสดในช่วงก่อนหน้านี้นะคะเป็นอย่างไร ในการทำนายในครั้งนี้นะคะ เราจะแบ่งเป็นสาม part ด้วยกันหลักๆเลยนะคะ เป็น part ของคนโสดนะคะ คนคุยไม่ชัดเจน แล้วก็เป็น part ของคนมีคู่เนาะ เดี๋ยวเราจะเริ่มที่คนโสดก่อนเลยนะคะ สถานการณ์ก่อนหน้านี้ของคนโสดเป็นอย่างไรคะ สถานการณ์ก่อนหน้านี้ของคนโสดนะคะ ไพ่แอบบอกว่าตัวเรากำลังรอคอยอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่าจากคนบางคนหรือเปล่า นะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณเองมีความรู้สึกว่าเป็นไปได้ยากนะคะ คุณอาจจะกำลังไปหลงรักคนใดคนหนึ่งก่อนหน้านี้นะ อาจจะไปกำลังหลงรักใครคนใดคนหนึ่งที่มีเลเวลสูงมากๆนะคะ แบบเกินเอื้อมอ่ะ เออ แล้วมีความรู้สึกว่า เฮ้ย คนคนนี้เราชอบเราอยากได้ <laughs> แต่กลัว กลัวว่าเขาจะไม่ชอบเรา เออ กลัวว่าเขาจะไม่มีปฏิกิริยาอะไรกลับมานะคะ ก็เลยไม่ได้มีการสื่อสาร ไม่ได้มีอะไรใดๆทั้งสิ้น แต่รอ ถ้าเกิดว่าเขามาจีบก็โอเค อะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้ไหนขอดูในช่วงครึ่งเดือนหลังหน่อยนะคะ ว่าเป็นอย่างไร ครึ่งเดือนหลังนะคะ ดูเหมือนพลังงานของคุณมีความขัดแย้งกับตัวเองพอสมควรนะคะ แอบส่องแอบมองเขาค่ะนะ แอบชอบ แอบส่องแอบมองเขานะ คนคนนี้เหมือนคนที่อายุเยอะกว่าเราเลยอะ เออ เหมือน เหมือน เหมือนเขาอายุเยอะกว่าเรา หรือเขามี ถ้า ถ้าสมมติว่าเขาอายุเท่าเรา หรือว่า เอ่อ เป็น เป็นเด็กกว่าเรา เป็นรุ่นน้องเราอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมีวุฒิภาวะความเป็นผู้นำสูง มีความเป็นผู้ใหญ่สูงนะ ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือมีหน้าที่การงานที่ดีกว่าเราอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน คุณ คุณมีความรู้สึกว่าคุณชอบเขา ชอบแบบชอบมากๆ แล้วรู้สึกขัดแย้งกับตัวเองมากๆว่า เอ๊ะ จะทำยังไงให้ได้คนนี้มา เออ ทำยังไงให้แบบว่า ให้ ให้ ให้เขารู้ว่าเราชอบเขาอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเราอาจจะแสดงนะคะ อาจจะส่งข้อความ หรืออาจจะกด story กดถูกใจนะคะ ไปส่อง story หรือไป reply story หรืออะไรใดๆก็ตามเหมือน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 อยากจะส่งส่งซิกเออส่งสัญญาณบอกเขาว่าเราชอบเขานะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ไหนขอดูหน่อยว่าคนคนนี้เขาคือใคร แล้วเขามีความคิดและรู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะ ในส่วนนี้นะ หลายๆคนก็จะบอกว่าเออยังไม่เจอยังไม่มีนะคะ แต่ดูจากหน้าไพ่แล้วมีโอกาสเจอนะคะ มีโอกาสเจออ่ะไหนขอดูหน่อยนะคะ คนคนนี้เป็นใครได้บ้างนะคะ คนคนนี้อาจจะเกิดในราศีกุมนะคะ มีความเป็นราศีมิถุนตุลกุม มีความเป็นธาตุลม น้ำดิวกับลมนะคะ ในช่วงระยะนี้อาจจะต้องใช้เวลาเนาะ มี energy ของความเป็นธาตุดินนะคะ หนักๆไปที่ราศีกันพฤษภกัน แล้วก็มังกรนะคะ แล้วก็เมษนะคะ แอบเห็นในลักษณะที่คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการพูดการสื่อสารหรือเปล่านะคะ เป็นคนที่เป็น the star ป๊อปอะเออป๊อปแล้ว popular มีคนชอบเยอะ หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือคนคนนี้อาจจะ ถ้าไม่ใช่คนที่มีคนชอบเยอะ เขาคนนี้แหละเป็นคนที่ตรงสเปคคุณ ถ้าสเปคคุณมี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คนคนนี้ก็เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะคะ แต่ดูเหมือนกับว่าเขานิ่งไหม คุณมีความรู้สึกว่าเขานิ่งไปเฉยไปเงียบไปนะคะ ดูเหมือนแบบ เออไม่ไม่ได้มีการแบบ เออไม่ได้มีการแบบพยายามอยากรู้จักเราสักเท่าไหร่นะคะ แต่ไพ่ก็แอบบอกเชิงที่แบบว่า เขาอาจจะต้อง keep look เขาอาจจะมีอีโก้ เขาอาจจะ คือไพ่ใบแรกมัน ไพ่มันเป็นไพ่เกี่ยวกับอีโก้ อาจจะแบบว่าไม่มีอะไรขยับเขยื้อนอะไรอย่างนี้ก็ได้ อาจจะเป็นพี่เป็นน้องกันไป คนรู้จักกันไป หรืออาจจะเป็นคนในใจกันไปนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงครึ่งเดือนหลังก็อาจจะไม่ได้มีอะไรที่พิเศษมากโดยเฉพาะในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ของคนโสดนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำทีนี้ไพ่อยากจะแนะนำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนโสดคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำนะคะไพ่อยากจะบอกว่าช่วงระยะนี้มันอาจจะเป็นช่วงระยะที่คุณเองน่าจะต้องไป fighting เกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองมากกว่านะคะแล้วก็ให้เวลาตัวเองนะคะ ให้เวลาตัวเองแล้วก็อืมไพ่แอบบอกว่าเป็นโสดแบบนี้ดีแล้วนะคะเป็นโสดแบบนี้ดีแล้วนะคะ พลังงานเรากำลังดีนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เข้ามาในช่วงระยะนี้เขาอาจจะมาดึงดูดพลังงานด้านบวกๆของเราไปนะคะ ดูเหมือนกับว่าตัวเราเองก็รู้สึกเป็นกังวลเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าใครจะเข้ามาในชีวิตเราตอนนี้นะคะ เราก็แอบมี energy ในลักษณะที่แบบว่าต่อต้านอ่ะ เออ มันมีความต่อต้านเบาๆอ่ะ แบบเออ ยังไม่อยากได้หรือว่า ยังไม่อยากได้อ่ะ คนคนนี้มันเข้าเข้ามาปุ๊บแล้วทำให้เรารู้สึกด้อยค่าหรือเปล่าทำให้เราตัวเล็กหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เรากลัวในลักษณะนี้นะคะ ทีนี้เราไปกันต่อนะคะในสถานะความสัมพันธ์ของคุณคุยไม่ชัดเจนกันบ้างนะ ในส่วนนี้ค่ะ ใครที่มีความเอ๊ะกับหน้าไพ่อยากดูเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างมาได้เลยนะคะสำหรับคนโสดนะ เดี๋ยวเราไปต่อที่สถานะของคนคุยไม่ชัดเจนกันบ้างนะคะ ในส่วนของชาวธาตุน้ำนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นชาวธาตุน้ำเองก็ดี หรือกำลังดิวกับคนที่อยู่ในธาตุน้ำเองก็ดีมาดูคลิปคลิปนี้และอยากให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ เพราะมันเป็นดวงรวมไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งนะคะ อยากให้มีความแม่นยำมากกว่านี้ แนะนำให้มาดูเป็นการส่วนตัวโดยการเอาวันเดือนปีเกิดของคุณและคู่กรณีมาดูกันเป็นการส่วนตัวจะดีกว่าค่ะอ่ะขอดูหน่อยนะคะ สถานการณ์ก่อนหน้านี้ของคนคุยไม่ชัดเจนเป็นอย่างไร มีไพ่ของความรู้สึกนะคะ มีไพ่ของความรู้สึกเกิดขึ้นอยู่ นะคะ หลายๆคนนะคะ รู้สึกได้แหละว่าตัวเองกำลังเข้าไปในลักษณะความสัมพันธ์ที่มันมีมากกว่าหนึ่งคน หรือไปอยู่ในความสัมพันธ์ลับๆของใครคนใดคนหนึ่งหรือเปล่า ซึ่งก้าวเข้าไปแล้วนะ ก้าวเข้าไปแล้ว แล้วกำลังรอผลิดอกออกผลหรือรอว่าจะได้คำตอบแบบไหน รอว่าสถานการณ์ข้างหน้ามันจะเป็นอย่างไร เพราะไพ่แอบบอกในลักษณะที่ว่ามันมีการเริ่มต้นก็จริงแต่มันเริ่มต้นในความลับนะคะ คุณอาจจะเป็นความลับของเขาหรือเขาอาจจะเป็นความลับของคุณก็ได้สถานการณ์ก่อนหน้านี้มันก็เลยดูขมุกขมัวต้องรอคอยอะไรบางอย่าง ทีนี้ไหนขอดูในช่วงครึ่งเดือนหลังหน่อยค่ะว่าเป็นอย่างไร ไพ่แอบบอกในลักษณะที่ว่าครึ่งเดือนหลังของคุณเนี่ยนะมันมีการเปลี่ยนแปลงเชิงที่เหมือนตัวของคุณเองอ่ะจะพยายาม take action เข้าหาความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างเยอะกว่าเดิมนะคะ รู้แหละว่ามันเป็นความผิดหวังแต่ยังไงอ่ะ แล้วยังไงอ่ะก็อยากจะลองสักตั้งอ่ะเออมันอยากลองอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบก็อยากลองอ่ะเออมีความรู้สึกว่าตัวเองอ่ะ อยากเอาชนะคนคนนี้คือคือความรู้สึกของคุณคืออยากเอาชนะความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไม่ว่าคุณจะมาก่อนหรือว่ามาหลังก็ตามไพ่แอบบอกในเชิงที่ว่าคุณรู้สึกดีๆกับคนนี้แอบส่องแอบมองเขาอยู่หรือถ้าเกิดว่าคุณเข้าไปสู่ความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ลับๆโบว่าคุณกำลังแอบส่องแอบมองทั้งตัวเขาและคู่กรณีของเขาอยู่หรือเปล่าพอไพ่แอบบอกว่าคุณไปเจออะไรบางสิ่งบางอย่างพอไปเจอมาแล้วมันไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกดีเลยมันทำให้คุณรู้สึกนิ่ง นิ่งทบทวนอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะมันทำให้คุณเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วทำให้คุณรู้สึกนิ่งรู้สึกต้องกลับมาอยู่ในโหมดของตัวเองแบบนี้หรือเปล่านะคะทีนี้ไหนขอดูหน่อยนะคะพลังงานฝั่งเขานะคะหรือคู่กรณีของคุณนั้นเขาคือใคร นะคะเขาคือใครและคิดและรู้สึกกับคุณยังไง คนคนนี้เขาคือใครคะแล้วเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เกิดในธาตุไฟนะคะราศีมังกรได้นะคะเมษสิงห์ธนูเนาะมี energy ของความเป็นธาตุไฟสูงมากๆเลยน้ำกับไฟดีลกันน้ำกับไฟอยู่ด้วยกันแล้วเป็นยังไงนะคะน้ำกับไฟอยู่ด้วยกันก็งานแหละนะงานน้ำกับไฟอยู่ด้วยกันมันก็งานเบาๆแหละแต่ว่าถ้าเกิดว่าน้ำเนี่ยมีดีลกับคนที่เป็นธาตุลมหรือว่าธาตุดินนะคะอย่างถ้าถ้าเกิดว่าใครที่ดีลอยู่กับคนที่เกิดราศีมังกรนะคะ ในช่วงระยะเนี้ยต้องต้องเข้าใจความเงียบของเขาเหมือนราศีมังกรเขาจะไปโฟกัสเออพวกพวกคนธาตุดินอะนะเขาจะนิ่งเงียบเขาจะเก็บความรู้สึกของเขาเก่งแล้วเขาก็จะมี take action ที่ที่ทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดมีพลังงานของความความความนิ่งเกินไปแล้วทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดเพราะว่าความเป็นธาตุน้ำในช่วงระยะนี้โบรู้สึกได้ว่าคุณอาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะรับมือกับคนนิ่งซะเท่าไหร่เหมือนคุณพร้อมที่จะรับมือกับคนที่สื่อสารกับคุณซะมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไปคุยกับคนนิ่งๆอย่างพวกธาตุดินอะไรอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นสงครามประสาททันทีนะคะในส่วนนี้ถ้าถามว่าเขาคือใครเขาคือคนที่เกิดในราศีเมษสิงห์ธนูได้นะคะ ราศีมังกรได้นะคะ มิถุนตุลกุมได้ ในส่วนนี้เขาอาจจะมีตัวเลขในชีวิตค่ะ ที่ติดเลขห้าเยอะๆ เลขแปดเยอะๆ แล้วก็เลขเจ็ดเยอะๆ คนคนนี้อาจจะมีสัตว์เลี้ยงนะคะ นะ อาจจะมีสัตว์เลี้ยงและที่สำคัญเลย อันนี้ต้องบอกแบบนี้นะว่าคนคนนี้ ถ้าพูดถึงเรื่องของความรู้สึก เขาอะอยากติดต่อเข้ามาหาคุณ เขาอยากมาเจอคุณ เขาอยากยังอยากมีคุณในชีวิตอยู่ แต่ไม่ใช่เชิงชู้สาว แต่เป็นเชิงของเพื่อนหรืออยากได้คุณเข้ามาในความสัมพันธ์ เพื่อที่จะ เป็นคนที่ปรึกษา อ่า เป็นที่ปรึกษา ปรึกษาที่ดี หรืออาจจะหมายความว่า ให้คุณเข้ามาในชีวิตเพื่อคบหาดูใจกันไปก่อน ยังไม่ได้อยากจะรีบคอมมิตใดๆทั้งสิ้นนะคะ แอบเห็นไพ่เจ็ดดาบในที่นี้ไพ่กำลังบอกว่าเขาเองก็มีแผนอะไรในใจอยู่นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ซึ่งไม่ได้หมายความว่าเขาปฏิเสธเรานะ ไม่ได้หมายความว่าเขาปฏิเสธเรานะ ต่อให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันจะมีความลับหรืออะไรใดๆก็ตาม เขาก็ยังไม่ได้ปฏิเสธเรานะ แต่ก็อย่างที่บอกอะค่ะ เราไม่รู้ว่าฝั่งคุณหรือว่าฝั่งเขากันแน่ที่มีความลับในส่วนนี้ เพราะฉะนั้นไปปรับไปไปไปปรับแล้วก็ไปวิเคราะห์ตามเอานะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของไพ่แนะนำนะคะ ในส่วนของชาวธาตุน้ำนะคะ ที่อยู่ในสถานะความสัมพันธ์ของคนคุยไม่ชัดเจนกันนะคะ ว่าไพ่จะแนะนำออกมาในลักษณะ ลักษณะไหนนะ คลิปคลิปนี้นะคะ <laughs> เป็นดวงรวมนะคะ ในส่วนของความเป็นธาตุน้ำเนาะ ไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นใครที่มีความรู้สึกเอะกับหน้าไพ่ อยากจะดูเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างมาแล้วกันนะคะอ่ะไพ่แอบบอกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันมีเรื่องบางเรื่องเหตุการณ์บางเหตุการณ์นะคะที่คุณอาจจะเจอเรื่องเซอร์ไพรส์มาก่อนหน้านี้ เช่น ไปจับได้ว่าเขามีแฟนแล้ว ไปจับได้ว่าเขาคุยอีกคนนึง ไปจับได้ว่าเขาอันนู้น ไปจับได้ว่าเขาอันนี้ หรืออาจจะเป็นฝั่งเขามาจับได้กับเราก็ได้นะคะ ซึ่งไพ่แอบบอกในเชิงที่แบบว่า ถ้าเรารู้อะไรแล้วนะคะ ให้เราทำความเข้าใจ ให้เราอยู่ด้วยความเข้าใจ และไม่กดดันตัวเอง ไม่กดดันคู่กรณี เท่านั้นเอง เพราะความสัมพันธ์ในครั้งนี้ปลอดภัยที่จะไปต่ออยู่นะ ติดอยู่ตรงที่ว่าไม่ เอ่อ ไม่พยายามดึงความ toxic หรือเรื่องราวในอดีตนะคะ หรือเรื่องเก่าๆที่มันแบบ มัน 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 มันเป็นปัญหานะ กลับมาพูดกลับมาคุยกันอีกแล้วมันจะดีขึ้นนะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เพราะว่ามองเห็นคนที่มัน มันเป็นไพ่หกเหรียญเนาะ แล้วก็เป็นไพ่ถ้วย คุณทั้งคู่ยังมีความรู้สึกว่า เออยังมองว่าความสัมพันธ์นี้เป็น เป็น เป็น เป็นในลักษณะของ friend zone อยู่นะคะ ซึ่ง มันก็ไม่ ไม่ ไม่ได้หมายความว่าจะ จะต้องตัดกันอะ เออ มัน มันยังอยู่ในสารระบบของชีวิตกันอยู่ แค่ว่าอาจจะรอเวลาในการ commit กันเท่านั้นเองนะคะ นะ ก็ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ใครที่ฟังในส่วนนี้แล้วมีความรู้สึกเอ๊ะกับหน้าไพ่อยากดูเป็นการส่วนตัวเอาวันเดือนปีเกิดของคุณ วันเดือนปีเกิดของเขา นะคะ มาดูกันเป็นการส่วนตัวได้ว่ามาเช็คได้นะคะ ว่าต่อไปจะเป็นอย่างไร หรือลง detail ได้ว่าความลับที่มีนั้นคืออะไร แล้วเขาจะคลี่คลายปัญหาให้เราไหม หรือสถานการณ์ต่อไปจะเป็นไปในลักษณะไหน คุณกับเขาเป็นคู่กันไหม ลง detail ในลักษณะของความสัมพันธ์ได้นะคะ ค่าดูเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งเก้าเก้า นะคะ และดูแบบไม่จำกัดคำถามจะอยู่ที่ สามเก้าเก้า หรือถ้าเกิดว่าใครรอไม่ได้รอตามคิวไม่ได้อยากจะดูเป็นเคสด่วน รับวันละหนึ่งท่านนะคะ เคสด่วนจะอยู่ที่ ห้าเก้าเก้า ค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะ ที่สถานะความสัมพันธ์ของคนมีคู่กันบ้างนะคะสำหรับความเป็นธาตุน้ำนะคะ คนที่เกิดธาตุน้ำค่ะ คนมีคู่สถานการณ์ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรคะชาวธาตุน้ำ สถานการณ์ก่อนหน้านี้ของชาวธาตุน้ำคนมีคู่เป็นอย่างไรคะไพ่ใบแรกนะคะ เป็นสี่ไม้เท้าหลายๆคนอาจจะเพิ่งผ่านการแต่งงานมา อาจไปเข้าพิธีมงคลสมรสที่ไหนมา หรืออาจจะพากันไปออกงานนะคะ ออกงานออกอีเวนท์ที่ไหนมานะคะ แล้วก็ดูเหมือนกับว่าคุณนะมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันมันก็ไปด้วยกันได้ดีแหละ แต่ติดตรงที่ว่าหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันหรือเปล่า บางผู้บางคนนัดกันจะไปเที่ยวแต่ก็ไม่ได้ไปอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ หรือมันมีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเข้ามานะคะ ในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ทีนี้ไหนเรามาดูในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้กันนะคะ ว่าเป็นไปในทิศทางไหน ครึ่งเดือนหลังนี้เป็นไปในทิศทางไหนคะ ครึ่งเดือนหลังนี้ ครึ่งเดือนหลังนี้ไพ่แอบบอกในเชิงที่ว่า อืม ดูเหมือนกับว่าใครคนใดคนหนึ่งในที่นี้นะคะ บอกว่าฝั่งคุณนั่นแหละ บอกว่าฝั่งคุณ เพราะไพ่ฝั่งคุณมันขึ้นในลักษณะที่ว่าคุณ คุณค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเอง แล้วคุณก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนตรงไปตรงมากับความรู้สึกตัวเอง ดูเหมือนกับว่าคุณกำลังรอ take action บางอย่างจากคู่ของคุณ เช่น นะคะ รอให้เขาแบบเอาอกเอาใจคุณ รอให้เขาเข้าหาคุณ รอให้เขาพาไปนู่นไปนี่ไปนั่นอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนคุณน่ะเป็นคนที่กำลังรอคอยการ take action บางสิ่งบางอย่างจากคู่กรณีของคุณหรือคนที่คุณรัก เช่นอาจจะรอให้เขาประเปคุณ อาจจะรอให้เขาชวนคุณไปเที่ยว อาจจะรอให้เขาสารภาพอะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการเงินหรือเรื่องของ เอ่อ สิ่งที่เขาไปทำอะไรผิดมา หรือสิ่งที่เขาทำให้คุณรู้สึกเป็นกังวลอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนจะมีการเปิดใจ มีการสารภาพ มีการพูด มีการบอก เพื่อให้อีกคนนึงอยู่ในความสัมพันธ์แบบสงบสุขที่สุด มันจะมีการประนีประนอม มีการไกล่เกลี่ยนะคะ หลายๆผู้หลายๆคนอาจจะพูดอะไรไปแบบเด็ดขาดนะเนาะ มีการตกลงกัน มีการคุยกันแบบเด็ดขาดอะแหละ มันก็เลยออกมาในโมเมนต์ของคนที่กำลังรอ อ่า กำลังรอเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยนะ ทีนี้ไหนขอดูหน่อยว่าคู่กรณีของคุณคือใครแล้วเขาคิดแล้วรู้สึกกับคุณยังไงนะคะ คู่กรณีของคุณคือใครแล้วเขาคิดแล้วรู้สึกกับคุณยังไงนะคะ Oh my god โบรู้แล้วแหละ หลายๆคนในที่นี้อาจจะกำลังตั้งครรภ์หรือเปล่า ในนี้มีใครที่มาดูคลิปวิดีโอแล้วกำลังจะมี baby หรือเปล่าคะ หรือกำลังวางแผนที่จะมี baby หรือเปล่าคะ ไพ่ใบนี้ เอ่อ ไพ่สำหรับนี้ ไพ่ไพ่ชุดนี้แอบบอกว่าคนที่คุณแต่งงานด้วยหรือคนที่คุณอยู่ด้วยนะคะ เขาก็ คิดตรงกันกับคุณนะ ทีนี้ในส่วนนี้นะคะ คนคนนี้อาจจะคนที่เป็นคู่ของคุณเนาะอาจจะเกิดธาตุดินนะคะ ราศีพฤษภกันมังกรได้ ราศีเมษสิงห์ธนูได้ มิถุนตุลกุมได้นะคะ ความเป็นมีนกับความเป็นดินมีความเป็นคู่กันนะ และที่สำคัญเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าความเอ่อความเป็นความเป็นธาตุธาตุธาตุน้ำนะคะ กับความเป็นธาตุดินนะมีความเป็นคู่กันนะ โดยเฉพาะคนที่อยู่ในในลัคนาราศีกรกฎราศีมีนนะคะ เด่นๆเลยราศีกรกฎราศีมีนเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณกำลังดีลกับพวกราศีกันพวกธาตุดินนะโบมองว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันจะมีการคุยมีการสื่อสารกันเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างอนาคตร่วมกันเช่นซื้อบ้านซื้อรถนะคะทำธุรกิจร่วมกันหรืออาจจะมีเบบีร่วมกันในช่วงระยะนี้นะคะ ใครที่อยากมีก็ ก็จะสมหวังแหละ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่อยากมีก็ก็ป้องกันแค่นั้นเองนะคะ ส่วนเรื่องของคนในครอบครัวนะคะ มีอิทธิพลกับคุณนะคะ แล้วก็คู่รักของคุณพอสมควร บางผู้บางคนที่แบบว่ากำลังรอการย้ายเข้ามาอยู่ร่วมกัน หรือกำลังรอการเปิดตัวนะคะ ในความสัมพันธ์ ดูเหมือนกับว่าเนี่ยแหละ เหมือนเขาก็กำลังที่จะคิดที่จะวางแผน หรืออาจจะมีแนวโน้มที่จะพาคุณไปเจอครอบครัวได้เช่นเดียวกันนะคะ ไพ่ไปในทิศทางที่ค่อนข้างดีนะคะ ในส่วนของคนมีคู่เนาะ ก็ไม่มีอะไรที่น่าเป็นกังวล แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่แนะนำกันไหม ในส่วนนี้เป็นดวงรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ถ้าอยากให้เป็นดวงคุณหรือเป็นดวงของคู่ของคุณเองนะคะ แนะนำให้มาดูเป็นการส่วนตัวโดยการเอาวันเดือนปีเกิดของคุณ และคู่กรณีของคุณมาดูกันเป็นการส่วนตัวจะดีกว่านะคะ มาเช็คได้ค่ะว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันไหมเป็นคู่กันแบบไหน และความสัมพันธ์ต่อไปในอนาคตจะเป็นอย่างไร คุณกับเขาจะมีทางออกอะไรร่วมกันไหม หรือเขามีความลับมีอะไรทำให้คุณเอะหรือเปล่า อยากลง detail ในส่วนของความสัมพันธ์นะคะ ก็แนะนำให้เป็นดูเป็นการส่วนตัวดีกว่าเนาะ อ่ะทีนี้ไพ่แอบบอกในลักษณะที่ว่าสิ่งที่คุณคิดหรือสิ่งที่คุณกังวลอยู่นะคะ หรือภาพความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหานะคะ อาจจะเป็นคนจากคนอื่นก็ได้ หรืออาจจะเรื่องงาน หรืออาจจะเรื่องอื่นๆก็ได้ มันกำลังคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี ขอแค่คุณนะเชื่อมั่นในตัวคนคนนี้นะคะ ขอแค่คุณเชื่อมั่นในตัวคนคนนี้ อย่าเพิ่งรีบเทเขาไปก่อน เพราะว่าพลังงานของคุณดีกว่าเขาเยอะนะคะ พลังงานของคุณดีกว่าเขาเยอะ พลังงานของคุณนะถ้าสมมุติว่าอยากได้อะไรต้องได้แหละ ซึ่งมันจะได้แหละ โดยเฉพาะกับคนที่เกิดในธาตุดิน ถ้าเกิดว่าคุณดิวกับคนธาตุดินนะโบว่าหลายๆคนอาจจะมาดูกันเป็นการส่วนตัวนะ แล้วก็คนที่เกิดธาตุลมด้วยอาจจะมาดูเป็นการส่วนตัว ถ้าเกิดว่าใครที่ดิวกับธาตุลมก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงอะนะ เพราะว่าธาตุลมในช่วงระยะนี้อาจจะมีอารมณ์แปรปรวนพอๆกับคุณนั่นแหละนะคะ แต่ดูเหมือนกับว่าคุณจะมี energy ที่ดีกว่าเท่านั้นเองนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ใครฟังในส่วนนี้แล้วมีความรู้สึกเอ๊ะกับหน้าไพ่หรืออยากจะดูเป็นการส่วนตัว แอดไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ขอบคุณสำหรับการ support ทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอ อย่าลืมเคาะหัวใจกันไว้ด้วยและคอมเมนต์หัวใจสองดวงค่ะ เพื่อดึงดูดพลังงานด้านดีกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ